2 เดือนต่อมา วันที่ 14 เดือน 11 ปี 2021 1 เดือนต่อมา
วันที่ 26 เดือน 12 ปี 2021 มาดูเจ้าหนามพรมนะครับ ตอนนี้กำลังโตบวกกับกำลังโทรมๆนะจะติดช่วงหนาวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือไม่แน่ใจนะครับ ก็เอามาตอนดูตอนเอาภาพตอนที่มันโทรมๆมาให้กับเพื่อนๆได้ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวจะดูแต่ตอนที่มันสวยงามอย่างเดียวนะครับ ตอนที่มันโทรมๆก็มีให้เห็นนะครับ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ นะครับ ก็ถามว่าโตไหมโตครับ นะครับเห็นไหมครับเข้าลวด อมลวดปิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวกิ่ง2ก็จะได้ทำการเขียงและเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ช่วงหนาวด้วย ไม้จะโตช้า แต่ก็โตนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่โตโตครับ แล้วอันนี้เดี๋ยวช่วงลำต้น เดี๋ยวต้องดัดขึ้น ดัดอีกสักหน่อยนึง อันนี้ปล่อยแบบโทรมๆนะครับ มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูเอาไว้ประกอบกัน นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าไม้จะ งามตลอดนะครับ ก็มีโทรมบ้างนะครับ เป็นช่วงๆไป นี่ก็ช่วงหนาวด้วย ไม่อยากได้ตัดอะไรมัน ปล่อยมันก่อน
4 เดือนต่อมา
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับเจ้า ตำนานต้นหนามพรม นะครับ คลิปนี้ก็ ห่างจากคลิปแรกนี่ยาวๆอยู่เหมือนกันนะครับ ยาวๆเลยครับก็ คลิปนี้นะครับได้ทำการเขียง กิ่ง2ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ชมคลิปก่อน นะครับ คลิปก่อนเนี่ยที่ผมบอกว่าได้มีการทำการตัดปากฉลามเนี่ยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆ นะครับ ว่ามันจะสวยงามหรือเปล่านะครับ ก็แน่นอนถ้าเกิดว่ามีการตัดปากฉลามถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วแล้วอ่ะ นะครับ ตรงนี้มันจะอ้วนกว่าตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีเอาลวดเข้าลวด นะครับ เข้าลวดเพื่อให้ตรงนี้เบ่งตัว ให้ตรงนี้เบ่งตัว ให้มันสมดุลกับตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ยังไงอะ เรียกว่าเหมือนดูผอมแห้งแรงน้อยอะนะครับ อันนี้ผมเขียงเผื่อไว้ กิ่งที่ตัดทิ้งนี่ก็คือไม่เอา นะเดี๋ยวเราจะเขียงอีกครั้งหนึ่ง <coughs> แล้วก็จะทายาหรือไม่ทายาอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ได้ทำการยกองศาไว้ <coughs> ก็อยู่แล้วล่ะ เข้าที่แล้วล่ะครับ นะครับก็ เตรียมตาไม้ไว้ก็ ถือว่า ได้ตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ภาคนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 เดือน 4 ปี 2022 นะครับเพื่อนๆ นี่เราก็เก็บเขียงกัน แล้วก็ตำแหน่งที่เตรียมไว้ก็สวย ถือว่าสวยงาม กิ่งแขนงแรกอยู่ทางด้านหลัง ชูขึ้น นะครับ ได้จังหวะพอดี กิ่งหลัก นะที่จะห้อยลงมาก็งอก ในตำแหน่งที่ต่ำกว่า ก็ถือว่าแบบนี้ก็กำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆ กำลังสวยเลย นะในช่วงนี้ก็ เหมือนกับที่ผมถ่ายภาพเก็บไว้ ช็อตที่ผ่านๆมานะครับ ที่เพื่อนๆได้ดูแหละตอนต้นคลิปอะนะมันใบมันเหลือง นะตอนนี้ไอ้ใบที่เหลืองๆดูข้างบนนะครับ ก็ดีขึ้นนะเพราะว่าเพิ่งจะเติมดินเก่าเสื่อมสภาพใบเหลืองๆเดี๋ยวก็ค่อยๆหลุดร่วงไปเนี่ยแค่โดนก็หลุดแล้วครับเพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ผลัดใบเห็นไหมครับร่วงเลย นะไม่เหมือนกับต้นหมากเล็กหมากน้อย เดี๋ยวเราก็เก็บเขียงแล้วก็เข้าลวด นะต้นหนามพรมนี่เวลาจบก็สวยดีนะครับเพื่อนๆใบก็เล็กแต่ก็ไม่เท่าเพมหน้าหรอกแต่ว่าข้อสำคัญเขาอะ ข้อสำคัญเขาเนี่ยเขาจะมีดอกที่หอมนะ ดอกหอมเหมือนมะลิป่าประมาณนั้นน่ะ ก็ถ้าไม่มียาก็ใช้เทปแปะเอา มีคุณสมบัติเหมือนกัน นะช่วยเร่งเปลือกเหมือนกัน เหมือนกับทายาเลย แทบจะเร่งเปลือกได้ดีกว่ายาเลยมั้งเนี่ยนะครับการแปะเทปเนี่ย แล้วแผลหายไวมากครับ แต่ที่สำคัญนะครับก็ อนาคตอาจจะต้องมาเก็บแผลกันอีกนะเพราะว่าแผลมันจะบวมปูดขึ้นมา แผลมันจะเป็นก้อนเลยไม่เหมือนกับว่าเราไม่ทายา แผลมันจะบวมก็ต้นนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่สำคัญก็คือ รากทางด้านหน้านะครับเพื่อนๆ เนี่ยรากทางด้านหน้าเนี่ย3เส้น4เส้นเนี่ยที่เรียงมาเนี่ย นะนี่คือจุดเด่นของต้นนี้เขา นะครับซึ่งเราจะทำทรงก็ต้องเอ็นชายลงไปนู่นเพื่อโชว์ตรงนี้ครับอันนี้คือแบบ ข้อสำคัญเลย <coughs> ของต้น หนามพรมต้นเนี้ย ครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบไม้ที่มีหนามนะก็จะไม่ชอบ ไม้เล่นไม้ชนิดนี้เพราะว่า มัน หนามมันทิ่ม แล้วเจ็บ นะครับหนามทิ่มแล้วก็เจ็บ นี้ผมจะเข้าลวด กิ่งหลักนะครับเนี่ย กิ่งหลักที่จะห้อยลงไป ก็ตาที่สองน่าจะกำลังสวยนะ ตาแรกก็จะถี่ไป นะครับตาที่สามก็ห่างไปตาที่สองเนี่ยกำลังดี เนี่ยเติมตอนนี้เติมดินหน้าดินไว้แล้วก็ เดี๋ยวไม้ก็จะค่อยๆสมบูรณ์ใบก็จะค่อยๆเขียวขึ้น โดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนดินแค่เติมหน้าดิน เดี๋ยวเรามาดูว่า ตำแหน่งแขนง ก็โอเคนะครับเนี่ย แล้วตรงนี้ตาที่สองเนี่ย เป็นแขนงซ้ายแขนงขวาได้ก็พอดี เห็นหนามไหมครับเพื่อนๆงงอ่ะหนามพรม หนามเยอะๆงงๆนะ จุดที่สำคัญ ที่เราจะใช้ก็ แน่นอนครับอย่างที่เพื่อนๆได้รู้ก็ อย่าเข้าลวดให้ โดนตาไม้ในตำแหน่งที่เราต้องการก็แล้วกัน นะไม่เช่นนั้นตาไม้ตา ที่เราต้องการมันก็จะเสียนะ แล้วก็กิ่งก็จะไม่งอกให้เรา โอเค นี่ดัดขึ้นไป นะครับเอียงออกนอกต้น นะไม่ใช่เอียงเข้าหาต้น นะกิ่งหลักเอียงออกนอกต้นเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแขนงซ้ายขวาเนี่ยพอช่วงแขนงซ้ายขวามันจะมีเอียงเข้าหาต้น บ้าง นะครับ ก็ยังพอไหวนะครับแต่เต้ากิ่งอ่ะต้องเอียงออกนอกต้นนะครับในพูดถึงแขนงนะ อันนี้กิ่งหลักเตรียมห้อยลงมาก็จะจบอยู่ที่ประมาณขนาดนี้ นะครับกิ่งที่สอง จะไม่ให้มันยาวไปมาก นะครับส่วนลำต้นนี่เพื่อนๆลำต้น เดี๋ยวตรงนี้มันจะไม่สวยซะเดี๋ยว เขี่ยงตรงนี้ไปก่อน นะครับลำต้นรออีกนะครับรอเยอะพอสมควร เนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้ เนี่ยตำแหน่งเนี้ย นะครับนี่คือตำแหน่งที่ผมจะทำเป็น กิ่งที่3นะครับซึ่งได้รอไว้ แล้วก็กิ่งหนึ่งนะครับวันนี้ได้เจริญเติบโตไปเยอะ <coughs> นี่ครับแขนงแรกของกิ่งหนึ่งนะครับโอสังเกตเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่ามันอมลวดแล้วตาที่ผมต้องการก็คือตานี้ กับตาอยู่ตรงนี้นะใบเพิ่งจะหลุดร่วงไปแต่ก็เชื่อว่าถ้าเขียงในตำแหน่งตรงนี้ นะครับตาน่าจะออกมา ตรงที่ผมได้เตรียมไว้นะแต่จริงๆแล้วแกะลวดได้ไหมได้ถ้าไม่แกะได้ไหมก็ยังได้อยู่เพราะว่าขนาดยังอยู่อีกห่างอยู่พอสมควร ก็ผมคงไม่รอให้ถึงครึ่งของกิ่งหลักหรอกนะครับของเต้าเนี้ยนะแต่ว่าขอให้ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาเขียง แล้วก็ ทำรายละเอียด นะครับแขนงหลังแขนงแรก นะครับตอนนี้ดูจากรูปทรงแล้วเนี่ย ไม้น่าจะส่งน้ำเลี้ยงมากิ่งแขนง นะครับกิ่งแขนงของกิ่งหนึ่งเยอะเลย นะเพราะสังเกตดูเขาโตไวกว่าเพื่อนเลย นะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยเขานี้ดอกเพิ่งจะโรยไปเนี่ย นะดูโดยรวมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ต้นนี้ นะเดี๋ยวก็ อีกไม่นาน นะครับอีกไม่นานก็ จะว่าไม่นานก็ไม่ได้เนาะนานเหมือนกันนะครับต้นหนึ่งกว่าจะจบ กว่าจะใช้เวลานานพอสมควร นะครับวันนี้ก็มาคัดกิ่งให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้ก็เริ่มพร้อมเพรียงแล้วนะครับมี1มี2แขนงหลัง2ฝั่งพร้อมกิ่งหลัก กิ่งหลักกิ่ง1กิ่งหลักของกิ่ง2รอพร้อมนะครับแล้วก็ต้นรอ นะครับเพื่อนๆอาจจะได้ชมตอนภาค ที่3นะครับภาคนี้ภาคที่อะไรจำไม่ได้นะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะได้ชมภาคต่อไปนะครับในตอนที่เราเขียงแล้วก็เริ่มมีรายละเอียดเลยก็อย่าลืมติดตามนะครับช่วยกันกด Subscribe นะครับแล้วก็ช่วยกันกดกระดิ่ง นะครับ ให้ยอด ช่องของเราได้ มากขึ้นสักทีหนึ่งนะครับต้นไม้ที่รอแจกให้กับเพื่อนๆก็ยังอยู่นะครับไม่ไปไหนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ